ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำสไลม์นะคะ เป็นสูตรมั่วนะ อันดับแรกนะคะก็จะมีกาว ใช้กาวอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีสี อันนี้เราพันไว้นะ ก็มีถ้วย มีที่ผสมใช้อะไรคนใช้อะไรผสมก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ในนี้มันมีน้ำ Clean and Clear อยู่นะ เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นโลชั่น โลชั่นอะไรก็ได้นะคะ <coughs> แล้วก็จะเป็นแป้งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ครีมอาบน้ำ ใช่ค่ะ ครีมอาบน้ำ ลืมลืมลืม แล้วก็จะมีเป็นบอแรกนะคะ บอแรกแล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็มาใส่ส่วนผสมอะไรกันก่อนเลยนะ ค่ะ ก็อันนี้เราทำ อุ๊ย อันนี้เราทำน้ำบอแรกไว้แล้วนะคะ เราจะทำแบบสูตรเข้มข้นนะ ก็เดี๋ยวจะใส่อีกนิดนึง พอละ ค่ะ ก็ปิดฝาแล้วเขย่าเลยนะคะ ให้แน่นนะ ค่ะ แล้วก็ถึงขั้นตอนใส่กาวเลย กาวน้ำข้นหรือกาวน้ำใสก็ได้นะคะ ชนิดใดก็ได้ อันนี้จะใส่หมดเลยนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะอือฮึ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่สีนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ ค่ะ ใส่สีเสร็จแล้วก็คนเลยนะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเราเอาสีผสมน้ำไง อืม แล้วทีนี้ก็จะแบบมีน้ำอยู่ในสีด้วย ซึ่งมันไม่ออกสีเลย เนาะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เร็วไปไหมอะได้อยู่หรอก เสร็จแล้วเราก็ใส่ครีมที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้เราบีบมาประมาณสามปื๊ดนะ ใช้รุ่นอะไรก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็คนเลยค่ะ อ้อ เราต้องมีแป้งด้วยนะคะ สูตรอะไรก็ได้ ใส่ลงไป เลยดูกาวหมดอายุมั้ง <laughs> ไม่ใช่หรอกนะ ค่ะพอใส่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ Clean and Clear ที่เราเตรียมไว้เลย ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่ครีมอาบน้ำค่ะ สามครั้งนะคะ อันนี้จะใช้เป็นสีขาวหรือสีอะไรก็ได้นะ เอาเท่าที่ตัวเองมีอยู่เลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ อือฮึ คนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ มันก็จะมีสีเขียวอยู่นิดๆนะคะ อืม ก็มีกลิ่นหอมๆของสบู่อยู่นะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ไม่งั้นมันจะไม่ดี เสร็จแล้วก็คนเลยค่ะ คนให้มันเข้ากันเลยนะคะ มืดไหมอะ ถ้ามืดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ค่ะ ถึงขั้นตอนสุดระทึกแล้วนะคะ ใส่น้ำบอแรกลงไปเลยนะคะ ใส่ทีละน้อยๆก่อนนะ ใส่ใส่ทีละครึ่งฝาหรือ เท่าไหร่ก็ได้ตามใจเลย คนเลยนะคะ อย่าเพิ่งใส่เพิ่มนะ มันไม่ติดนะคะ เพราะว่าเราใส่แป้ง อือฮึ แต่ตรงไหนที่มันยังไม่เป็นก้อนก็ติดอยู่ คนไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่าเรา ต้องรอให้ ไม่ใช่รอหรอก ต้องคนให้มันเข้ากันก่อน อือหือ งั้นมันจะแข็งนะคะ มันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ติดมือแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ใส่เพิ่มเลยค่ะ คราวนี้ใส่นิดเดียวนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้ แบบเหมือนจะเป็นก้อนแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เป็น หอมมากอะ ใส่ครีมอาบน้ำ ก็หอมมากเลย อืม เหนียวมาก ดู ที่คนจะหักไหมเนี่ย ใส่แป้งลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปคนก่อนนะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ ค่ะ มันก็เป็นก้อนแล้วนะ แต่ว่า มันก็ติดมือนิดหน่อยนะคะ ถ้าติดมือนิดหน่อยเนี่ย สามารถใส่แป้งหรือออยล์ได้นะคะ อือฮึ ค่ะ ก็ได้แล้วนะ นุ่มมาก นะคะ นี่ แต่ว่ามัน ยืดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนวดๆไปก็ได้แหละ ไม่ติดมือด้วยนะคะ อือฮึ เมื่อกี้เราใส่ครีมอาบน้ำเพิ่มอะแล้วมัน เกิดฟอง ข้างในเนี้ย เลยเอาออกมานวดใน ไม่ใช่ในหรอก ข้างนอกนะคะ คือนุ่มมากอะ จริงๆนะ สกุชชี ไม่ใช่แหละ ฟังเสียงจิ้มดู ก็โอเคนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ประมาณกำนึงนี่แหละ เท่านี้แหละ ค่ะ คือ ยังไงอะ มันก็ work นะคะ ส่วนผสมก็ตามที่บอก ต้นคลิปนะคะ ถ้าอยากใส่แป้งเพิ่มก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นต้องใส่เพิ่มนะ นี่ เก้านาทีละ ค่ะ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย